BREXIT วุ่นต้องโหวตในสภาก่อนเริ่มเจรจากับสหภาพยุโรปอย่างเป็นทางการ ประธานาธิบดีเวเนซุเอลาเต้นรำสนุกสนานไม่สนเสียงวิจารณ์บริหารงานผิดพลาดนำไปสู่วิกฤตเศรษฐกิจประเทศ หัวเว่ยเตรียมออกสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่ทำงานเร็วที่สุดในโลกติดตามได้ในเที่ยงวันทันโลก
สวัสดีครับเที่ยงวันทันโลกกับผมเกษมสันต์วิรกุลครับเป็นช่วงสุดท้ายของเที่ยงวันทันเหตุการณ์ทุกวันนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์จะแบ่งเป็นสองช่วงด้วยกันช่วงทันโลกแล้วก็ช่วงทันสมัยมีข่าวคราวต่างๆมากมายวันนี้มีข่าวน่าสนใจมากเลยครับเชิญชมครับ
ศาลสูงของสหราชอาณาจักรตัดสินให้รัฐบาลต้องนำเรื่องการออกจากสหภาพยุโรปหรือ BREXIT ให้รัฐสภาพิจารณาลงมติก่อนขณะที่รัฐบาลโดยนางเทเรซาเมย์จะเดินหน้ายื่นอุทธรณ์ต่อไปตามเจตนารมณ์ของประชาชนได้เร็วที่สุด ผู้อพยพราว สองร้อยสี่สิบ คนซึ่งเชื่อว่ามาจากแอฟริกาตะวันตกจมน้ำตายในเหตุเรือล่มสองครั้งบริเวณนอกชายฝั่งลิเบียจนถึงขณะนี้ยังมีการกู้ศพผู้เสียชีวิตขึ้นจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนด้านโฆษกองค์การโยกย้ายถิ่นระหว่างประเทศหรือ ไอ โอ เอ็ม ระบุว่าในปีนี้มีผู้อพยพกว่า สี่พันสองร้อย คนเสียชีวิตระหว่างพยายามเดินทางข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปยังยุโรปโดยคาดว่าจนถึงขณะนี้มีผู้อพยพมากถึง สามแสน คนอพยพข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในปีนี้ กองทัพรัฐบาลทหารอิรักรุกคืบเข้ายึดพื้นที่หลักของเมืองโมซูลด้วยการแทรกซึมเข้าทางชายแดนด้านตะวันออกซึ่งถือเป็นการบุกโจมตีเข้าไปในเขตที่กลุ่มนักรบ ไอ เอส ยึดครองอยู่ได้มากที่สุดในรอบสองสัปดาห์ โค้งสุดท้ายเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐผล Poll of Polls ของ บี บี ซี ที่สรุปภาพรวมจากผลโพลระดับชาติ ห้า สำนักล่าสุดชี้ว่านางฮิลลารีคลินตันผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากพรรคเดโมแครตมีคะแนนเท่ากับนายโดนัลด์ทรัมป์คู่แข่งจากพรรครีพับลิกันที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากก่อนหน้านี้มีคะแนนคู่คี่สูสีกันทั้งในระดับชาติและระดับรัฐ สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาแสดงความหวังว่านายโดนัลด์ทรัมป์จะเป็นผู้คว้าชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่จะมีขึ้นในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้โดยเชื่อว่าชัยชนะของทรัมป์สร้างสมดุลให้โลกในทิศทางที่ดีขึ้นจากการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซีย นายซุงคิมนักการทูตชาวอเมริกันเชื้อสายเกาหลีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งทูตสหรัฐอเมริกาประจำ Philippines คนใหม่ที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาในกรุงวอชิงตันดีซีเมื่อวานนี้หลังก่อนหน้านี้นายโรดริโก ดูเตเต้ประธานาธิบดี Philippines ปะทะคารมอย่างรุนแรงกับทูตคนเก่านายฟิลิปโกเบิร์กหลายครั้ง จับตาเศรษฐกิจอียิปต์หลังปล่อยค่าเงินลอยตัว เพราะถูกกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ บีบให้ทำ ก่อนจะยอมปล่อยกู้ให้จำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่แสนสองหมื่น ล้านบาท สถาบันมะเร็งในสหรัฐอเมริกาพบว่าจำนวนของผู้หญิงที่จะเสียชีวิตจากโรคมะเร็งทั่วโลก คาดว่าเพิ่มขึ้นอีก ห้าจุดห้า ล้านคนในอีก ยี่สิบสี่ ปีข้างหน้า หรือในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยเทียบเท่ากับจำนวนประชากรของประเทศเดนมาร์ก ตัวเลขเหล่านี้เพิ่มขึ้นเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากอัตราการตายด้วยโรคมะเร็งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นักวิทยาศาสตร์พบว่าใบยาสูบของบุหรี่คือสาเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทาง ดี เอ็น เอ ซึ่งผู้ที่สูบบุหรี่ ยี่สิบ มวนต่อวัน จะทำให้เซลล์ในปอดเปลี่ยนรูป หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งต่อปี ถึงแม้ว่าบางคนจะเลิกการสูบบุหรี่แล้วก็ตาม
อันตรายจริงๆนะครับบุหรี่เลิกได้เลิกเถอะครับไปดูการเมืองสหรัฐครับเข้าโค้งสุดท้ายอาทิตย์สุดท้ายไม่กี่วันท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าขณะนี้ทั้งสองพรรคผู้สมัครทั้งสองคนเนี่ยนะครับพรรครัฐที่เขาลงไปเนี่ยก็คือรัฐซึ่งเขาเรียกว่า swing state คือรัฐซึ่งยังไม่รู้จะเลือกใครการเมืองสหรัฐก็เหมือนการเมืองไทยนะครับบางรัฐเดโมแครตของคลินตันครอบครองอยู่บางรัฐ ริพับลิกันของโดนัลด์ทรัมป์ครอบครองอยู่แต่มันจะมีบางรัฐครับซึ่งไม่แน่แล้วแต่ว่าในการเลือกตั้งครั้งนั้นเนี่ยใครเหนือกว่านโยบายดีกว่าตัวผู้สมัครดีกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งสองทีมต่างก็ลงไปในในในรัฐที่เรียกว่า swing state ตรงนี้นะครับโดนัลด์ทรัมป์ใช้เงินล่าสุดอาทิตย์สุดท้ายสำหรับการโฆษณาทางโทรทัศน์ท่านผู้ชมลองเดาสิครับว่าเท่าไหร่ใช้เงินทั้งสิ้น แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทในอาทิตย์สุดท้ายของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับนี่คือความร้อนแรงซึ่งวันนี้บอกไม่ได้แล้วครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะก็ติดตามทางช่องสามและเครือข่ายนะครับในวันที่เก้าตั้งแต่เช้าเป็นต้นไปคิดว่าน่าจะรู้ตรงนั้นนะครับส่วนอีกประเทศหนึ่งที่เมื่อวานผมเล่าให้ฟังเวเนซุเอลา ผู้คนสามสิบล้านคนกำลังเดือดร้อนเศรษฐกิจกำลังก้าวไปสู่การล้มละลายคนลุกฮือกันการเมืองขัดแย้งผู้คนพยายามที่จะลุกขึ้นมาถอดถอนตัวประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรแล้วเขาทำอะไรอยู่ในขณะที่ประชาชนออกมาประท้วงไปชมภาพครับ รำจังหวะที่เรียกว่าซาวซ่ากับภรรยาตัวเองในรายการวิทยุแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เอาคลิปมาออกให้ดูว่าไม่เป็นห่วงเรื่องเศรษฐกิจอะไรเลยเศรษฐกิจไม่มีปัญหาประเทศเราไปได้นะครับการที่คลิปนี้ออกมาทำให้คนที่โกรธแค้นโกรธเคืองยิ่งแค้นเข้าไปใหญ่คนกำลังล้มละลายอดตายกันอยู่ขณะนี้เต้นรำแบบนี้สงสัยไม่รอดแน่นะครับนั่นก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นส่วนอีกข่าวหนึ่งซึ่งใหญ่เขย่าโลกเลยนะครับก็คือเรื่องของสหราชอาณาจักรนะครับเรื่องของเรื่องต้องถอนย้อนความแบบนี้ครับ สหภาพยุโรปกับประชาคม asean เนี่ยหลายคนชอบปนกันมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ยี่สิบแปด ประเทศที่รวมตัวกันเป็น อี ยู หรือสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับเขารวมตัวกันเหนียวแน่นมากเกือบจะเป็นประเทศเดียวกันเลยนะครับมีข้าราชการร่วมกันมีนโยบายการเงินร่วมกันนโยบายความมั่นคงร่วมกันอย่างเดียวที่เขาต่างกันก็คือกองทัพคนละกองทัพนะครับก็รวมกันมาแบบพูดง่ายๆเกือบจะเป็นประเทศเดียวกันละนะครับตัวสหราชอาณาจักรเนี่ยเวลารวมเข้าไปตอนแรกก็ไม่ค่อยอยากรวมพอรวมเข้าไปก็รู้สึกครับว่าเอ๊ะพอรวมไปแล้วอำนาจรัฐบาลตัวเองก็น้อยลงนะค่าเงินซึ่งสหราชอาณาจักรไม่ยอมใช้เงินปอนด์ไม่ไม่ชอบไม่ยอมใช้เงินยูโรเนี่ยนะครับใช้เงินปอนด์ของตัวเองก็รู้สึกว่าค่าเงินของตัวเองก็เป็นคล้ายๆลูกเมียน้อย แล้วก็รู้สึกว่าทุกปีทุกปีเนี่ยสหราชอาณาจักรต้องจ่ายเงินอุดหนุนให้กับ อี ยู มากกว่าที่ อี ยู กลับเข้ามาช่วยมีการคำนวณเล่นๆว่าแต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์เนี่ย เงินที่สหราชอาณาจักรต้องจ่ายฟรีๆประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับมากไปกว่านั้นสิ่งที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายก็คือปัญหาเรื่องผู้อพยพเพราะว่าพอเป็นสหภาพยุโรปด้วยกันเป็น อี ยู ด้วยกันเนี่ยต้องรับผู้อพยพตามนโยบายของ อี ยู คนสหราชอาณาจักรไม่อยากจะยอมไม่อยากจะให้ผู้อพยพต่างต่างชาติเข้ามาอยู่กลัวเรื่องการก่อการร้ายเห็นภาพในเยอรมันแล้วเห็นภาพความนิยมของนางแองเจล่าเมอร์เคิลแล้วก็ไม่อยากจะรับนี่คือสิ่งที่กดดันรุมเร้ามาเรื่อยๆจนสุดท้ายนายกเดวิดแคเมรอนก็เลยเอาเรื่องเข้าสภาให้สภามีมติว่าให้ประชาชนลงประชามติว่าจะอยู่กับสภายุโรปหรือออกที่เรียกว่า Brexit นะครับท่านผู้ชมเชื่อไหมครับตอนแรกที่บอกว่าจะมีการลงประชามติทำโพลกี่ครั้งกี่หนใครมาทำเนี่ยผลโพลออกมาบอกว่าอยู่แน่นอนอยู่แน่นอนไม่มีทางเลยที่จะออกเพราะว่ายิ่งอยู่ยิ่งได้ประโยชน์แม้ว่าจะมีคนไม่พอใจแต่อยู่ดีกว่าไม่อยู่ ปรากฏว่าพอลงประชามติจริงๆในวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมาพลิกล็อกฟ้าถล่มนะครับปรากฏว่า Brexit ชนะ ห้าสิบสองต่อ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่คนออกมาใช้สิทธิ์น้อยนะครับอ้าวเมื่อชนะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนายกเดวิดคาเมรอนก็ต้องลาออกนะครับเพราะเขาเชียร์ให้อยู่พอลาออกก็คนในสมาชิกพรรคตัวเองเทเรซาเมย์สุภาพสตรีท่านนี้นะครับขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อเธอก็เป็นสุภาพสตรีเป็นนายกเป็นผู้นำบอกอ้าวตกลงกันแล้วว่าจะเป็น Brexit Brexit คือ Brexit เดินหน้าออกถึงแม้ว่าพรรคเธอจะไม่เห็นด้วยก็ตามเธอก็เดินหน้าตามฉันทามติของประชาชนซึ่งลงประชามติเอาไว้นะครับเธอก็ประกาศไปเลยว่ามีนาคมเดือนหน้าจะเริ่มแล้วนะจะเริ่มเจรจาออกอย่างเป็นทางการด้วยการเริ่มใช้มาตรา ห้าสิบ ของกฎหมายของสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับที่เรียกว่าสนธิสัญญาลิสบอนเนี่ยจะได้เริ่มเจรจาเป็นทางการว่าการออกออกอย่างไงเจรจาต่อรองกันอย่างไร ปรากฏว่ามีคนไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ครับก็เอาเรื่องเนี่ยไปส่งให้ศาลสูงบอกว่าไปดูซิรัฐบาลมีอำนาจจริงหรือเปล่าที่จะไปเจรจาศาลสูงพินิจพิเคราะห์เสร็จแล้วบอกว่ารัฐบาลไม่มีอำนาจรัฐบาลไม่มีสิทธิ์ไปเจรจากับสหภาพยุโรปรัฐบาลต้องเอาเรื่องทั้งหมดกลับมาเข้าสภาก่อนให้สภารู้ก่อนว่าจะไปเจรจาอะไรจะไปตกลงอะไรเมื่อสภาลงมติแล้วจึงจะเอาเรื่องนี้ไปคุยกับสภาพยุโรปได้วุ่นละสิครับทีนี้ก็เลยงงกันหมดนายกเทเรซาเมย์ก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวจะยื่นฟ้องกับศาลฎีกาศาลสูงขั้นสุดท้ายดูซิว่าจะเอาอย่างไรแต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับวันนี้เนี่ยอังกฤษก็ค่อนข้างจะยุ่งยากยุ่งยากวุ่นวายสับสนถ้าความไม่ชัดเจนยังคงต่อไป คนจะรับผลร้ายก็คือสภาสหราชอาณาจักรและมันกระทบกับเศรษฐกิจสหภาพยุโรปและกระทบไทยกระทบโลกในที่สุดอันนี้แทนที่จะเป็นหนังจบสั้นๆนะครับกลายเป็นหนังเรื่องยาวก็เลยไม่ง่ายเลยอย่างที่คิดนะครับอันนั้นก็เป็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับ เอาละครับไปดูคำคมครับ นี่ครับคำคมถ้าตั้งใจจะทำงานไม่มีที่ไหนเหมาะสมเท่ากับจุดที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือบอกว่ามีอะไรก็อยากทำงานต้องทำตั้งแต่ตอนนี้เป็นคำคมของใครนะครับเดี๋ยวในช่วงหน้าจะมาเฉลยกันนะครับ กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของเที่ยงวันทันโลกกับผมเกษมสันต์วิรกุลนะครับเราพบกันเป็นประจำอย่างนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงสุดท้ายของข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์ผมจะนำเสนอข่าวต่างประเทศย่อยง่ายๆเอาเฉพาะข่าวที่สำคัญสำคัญดูไปรับประทานอาหารไปสบายๆมาเล่าให้ฟังอย่างเข้าใจง่ายนะครับแล้วก็ในเบรกที่สองในช่วงที่สองนี้จะเป็นช่วงทันสมัยจะพยายามหาข่าวคราวที่มันทันสมัยสบายๆวันนี้วันศุกร์สบายๆนะครับมีข่าวให้ดูหลายข่าวเลยเชิญชมครับ
จีนส่งจรวดลองมาร์ช ห้า ซึ่งเป็นจรวดขนส่งที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศ ขึ้นสู่อากาศแล้วเมื่อวานนี้ โดยยิงขึ้นจากศูนย์ส่งดาวเทียมหวนชาง ในมณฑลไหหลำทางตอนใต้ของจีน ภารกิจนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศของจีน โดยในปีหน้าจะมีการส่งยานสำรวจช้างเอ๋อห้าขึ้นสู่ดวงจันทร์ด้วย สายการบิน Air France เค แอล เอ็ม เดินหน้าตั้งสายการบินต้นทุนต่ำใหม่หรือ Low Cost Airline ที่ชื่อว่า Boost มีคอนเซปต์คือเรียบง่ายทันสมัยและนวัตกรรม Singapore แอร์ไลน์เผยต้องควบคุมค่าใช้จ่าย ภายหลังจากที่ผลประกอบการลดลง และถูกคู่แข่งตัดราคา เนื่องจากเศรษฐกิจทั่วโลกชะลอตัว ขณะที่สายการบินคู่แข่งอย่างสายการบินคาเทแปซิฟิกก็ประสบปัญหาแบบเดียวกันหัวเว่ยเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่มีขนาดหน้าจอใหญ่ขึ้น หวังปลุกกระแสแทนที่ Samsung Galaxy Note เจ็ด โดยหัวเว่ยรุ่น Mate เก้า เป็นสมาร์ทโฟนแบบ Android เจ็ด ซึ่งอ้างว่าจะทำให้ Mate เก้า เป็นสมาร์ทโฟนที่มีความเร็วสูงสุดในตลาด โดยมี สอง รูปแบบที่มีจอแสดงผลความคมชัดแบบ Full เอช ดี และอีกรุ่นร่วมผลิตกับ Porsche ที่หน้าจอมีความละเอียดมากกว่าเกือบ สอง เท่า เมโทรแบงก์ธนาคารสัญชาติอังกฤษเป็นองค์กรล่าสุดที่อนุญาตให้ลูกค้าใช้คำนำหน้าชื่อใหม่ที่ไม่ระบุเพศ ขณะที่กลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศมองว่าเป็นก้าวใหม่ที่จะทำให้พวกเขาเหล่านี้ได้รับการยอมรับมากขึ้น
กลายเป็นกระแสที่ แทบจะทุกบริษัททำกันมากขึ้นนะครับในประเทศตะวันตกไปดูเมโทรแบงก์อีกครั้งหนึ่งนะครับธนาคารแห่งนี้เป็นธนาคารซึ่งบอกว่ามีบรรยากาศสบายๆบรรยากาศเป็นมิตรกับลูกค้านะครับมีลูกอมให้ มีดอกไม้ให้ในวาระถ้าเป็นคนรักสุนัขพาสุนัขมาแบงก์เขาก็เปิดให้เข้าเดินเข้ามาสบายๆอันนี้เป็นเมโทรแบงก์เนี่ยครับยินดีต้อนรับหมดเลยวันนี้เมโทรแบงก์อย่างที่ข่าวบอกไปแล้วนะครับว่าวันนี้เปิดช่องครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานของธนาคารหรือเป็นลูกค้าไม่ว่าจะเป็นบัตรประจำตัวพนักงานไม่ว่าลูกค้าจะมาเปิดบัญชีใหม่เนี่ยจะระบุเพศไปเลยว่าเป็นนายก็ได้นางสาวก็ได้ถ้าเป็นฝรั่งก็ มิสเตอร์ เอ็ม เอ็ม อาร์ จุดนะครับ เอ็ม อาร์ เอส จุดหรือ เอ็ม เอส จุดหรือถ้าไม่อยากระบุเพศก็ใช้ว่า เอ็ม เอ็กซ์ นะครับเดี๋ยวไปดูกราฟิกนี้ครับจะได้เข้าใจกัน เนี่ยครับถ้าเป็นผู้ชายใช่ไหมครับฝรั่งก็ใช้ เอ็ม อาร์ จุดถ้าเป็นผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงานก็ Miss นะครับถ้าผู้หญิงแต่งงานแล้วก็ เอ็ม อาร์ เอส หรือบางคนก็นิยมใช้ เอ็ม เอส เฉยๆจุดไม่ต้องบอกว่าแต่งงานหรือไม่แต่งงานตอนนี้สิ่งที่ Metro Bank ทำก็คือว่าไม่ต้องระบุเพศเลยไม่อยากระบุเพศไม่ต้องก็เขียนว่า เอ็ม เอ็กซ์ นะครับจะเป็น เอ็ม เอ็กซ์ อริสรา เอ็ม เอ็กซ์ ภาสิทธิ์ เอ็ม เอ็กซ์ เกษมสันต์ได้หมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นชื่อบัญชีเห็นบัตรพนักงานเห็นแต่ เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยไม่ต้องบอกว่าเป็นเพศอะไรอันนี้เป็นแนวโน้มใหม่ที่นิยมมากในยุโรปนะครับไม่เฉพาะ Metro Bank เท่านั้นเอาไปดูไปดู Dictionary Dictionary Oxford Dictionary ที่อยู่ในเว็บไซต์ก็ทันสมัยปัจจุบันมีคำแปลเรียบร้อยแล้ว เอ็ม เอ็กซ์ หมายถึงคนที่ไม่คำนำหน้าคนที่ไม่ประสงค์จะบอกว่าตัวเองเป็นเพศอะไรนะครับแล้วไม่ได้เฉพาะคำนำหน้าเฉยๆนะครับเดี๋ยวนี้ในหลายประเทศห้องน้ำก็มีห้องน้ำสำหรับคนที่ไม่ประสงค์จะบอกว่าเป็นเพศอะไรเช่นเดียวกันอันนั้นก็เป็นความทันสมัยของสิ่งที่ที่เกิดขึ้นนะครับเอาละครับอันนั้นเป็น เอ็ม เอ็กซ์ อันนั้นเป็นยุโรปเป็นตะวันตกมาดูเกาหลีใต้บ้างวันนี้ต้องบอกว่าเกาหลีใต้ผมจะเล่าให้ฟังว่าเขาสร้างคนอย่างไรพูดถึงกอล์ฟท่านผู้ชมหลายท่านคงเล่นกอล์ฟพูดถึงกอล์ฟแล้วก็เป็นสุภาพสตรีเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนักกอล์ฟเกาหลีใต้เนี่ยครองโลกนะครับต้องบอกว่าครองโลกเลยจริงๆนะครับวันนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ถ้วยรางวัลเมเจอร์รางวัลใหญ่เนี่ยต้องบอกนักกอล์ฟเกาหลีใต้ชนะ สิบอันดับแรกของนักกอล์ฟของโลกสุภาพสตรีเนี่ยนะครับหกคนเป็นนักกอล์ฟเกาหลีใต้ ในร้อยอันดับแรก สี่สิบ สี่สิบคนเป็นนักกอล์ฟเกาหลีใต้นี่คือภาพที่เกิดขึ้นนะครับรางวัลชนะเลิศกันมากมายมโหฬารนะครับทั้งหมดนี้ ทำไมเขาถึงสร้างคนได้ขนาดนี้มีสี่ปัจจัยด้วยกันที่อธิบายว่าทำไมเกาหลีใต้สามารถสร้างนักกอล์ฟผู้หญิงได้เก่งกว่าชาติอื่นๆในโลกนี้นะครับไปดูประเด็นที่หนึ่งนะครับเนี่ยครับผู้หญิงชุดดำตรงนี้ครับพักเซรีนะครับพักเซรีเนี่ยเป็นผู้หญิงเกาหลีใต้คนแรกที่มาชนะรางวัลใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับเธอไปชนะรางวัล ยู เอส Open แบบดราม่าเลยนะครับต้องบอกว่าปีนั้นที่เธอไปแข่งเนี่ย ภาษาอังกฤษก็พูดไม่ได้พูดได้นิดเดียวเขาบอกว่าเปลี่ยนชุดในในห้องเครื่องแต่งกายกับคนอื่นยังไม่กล้าเลยไม่รู้จะคุยใครเปลี่ยนเครื่องแต่งกายในรถเปลี่ยนรองเท้าในรถชนะเสร็จยังไม่รู้เลยว่าถ้วยที่ตัวเองชนะนั้นเป็นเมเจอร์นะครับแต่การชนะครั้งนั้นพลิกทุกอย่างเลยเพราะหลังจากนั้นมาเธอชนะอีกห้าเมเจอร์คือห้า ห้ารางวัลใหญ่และอีกสามสิบเก้าทัวร์นาเมนต์ถือว่าเป็นคนที่สร้างชื่อเสียงอย่างมากและเป็นแรงบันดาลใจให้กับ นักกอล์ฟเกาหลีใต้ผู้หญิงอันนั้นคือปัจจัยที่หนึ่งนะครับพลิกโฉมกอล์ฟเลยอันที่สองครับเด็กเกาหลีใต้เด็กรุ่นใหม่เกาหลีใต้คิดอย่างไรคนรุ่นใหม่เกาหลีใต้เด็กรุ่นใหม่เกาหลีทุกคนคิดแบบนี้ครับเห็นพักเซรีชนะอยากจะเดินตามจะไม่เดินตามเพื่อเดินตามรอยเดินตามเพื่อจะเอาชนะพักเสรีนี่คือวิธีคิดของคนเกาหลีใต้นะครับคนเกาหลีใต้ถูกเลี้ยงให้คิดว่า คนชนะเท่านั้นที่จะอยู่รอด ผู้ชนะเท่านั้นที่ได้รางวัล คนที่ได้ที่สองที่สามไม่มีความหมายอะไรเลย คนเกาหลีใต้ทุกคนเด็กรุ่นใหม่เขาคิดกันแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาแข่งขันกัน คนเกาหลีใต้บอกว่าถึงแม้จะเป็นเพื่อนชาติเดียวกันมาแข่งกัน ก็เป็นคู่แข่งไม่เคยเป็นเพื่อนต่างไปจากวิธีคิดของคนตะวันตกนะครับ คนตะวันตกเนี่ยตอนแข่งก็แข่งเลิกแล้วถ้าเพื่อนชนะก็ไปยินดีกับเพื่อน คนเกาหลีใต้จะไม่ค่อยรู้สึกงั้นรู้สึกว่าไม่ได้คราวหน้าฉันต้องเอาให้ดีฉันต้องชนะให้ได้ นี่คือวิธีคิดของคนเกาหลีใต้ นอกจากนั้นครับ คนเกาหลีใต้เนี่ยโค้ชตะวันตกทุกคนที่ไปสอนกอล์ฟในเกาหลีใต้บอกว่าคนเกาหลีใต้นักกอล์ฟเกาหลีใต้เป็นนักกอล์ฟที่มีวินัยสูงที่สุดในโลก บอกให้ฝึกเขาไม่ได้ฝึกเท่าที่บอกเขาฝึกเกินที่บอก และก็ฝึกด้วยใจรักเขาฝึกด้วยความมุ่งมั่นที่เรียกว่า passion มากไปกว่านั้นครับกีฬากอล์ฟเนี่ยถูกจริตกับคนเกาหลีใต้ เพราะว่ากีฬากอล์ฟไม่ต้องอาศัยกรรมการมาตัดสินว่าแพ้หรือชนะ กีฬากอล์ฟนั้นบอกว่าทำเองได้เอง ตีเอง ตีดีชนะ ตีไม่ดีแพ้ นี่คือวิสัยของคนเกาหลีใต้ คนเกาหลีใต้จะคิดว่าฉันทำไอ้นี่ฉันต้องได้นี่ ฉันไม่ได้ทำฉันก็ไม่ได้ อันนี้คือวิธีคิด และที่สำคัญที่สุดคือ คนเกาหลีใต้ถูกสอนให้ควบคุมอารมณ์ตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะดีใจหรือเสียใจหรือหัวเสียโดยเฉพาะหัวเสีย นี่เป็นปัจจัยที่สองที่ทำให้นักกอล์ฟหญิงเกาหลีใต้เก่งมาก ประเด็นที่สามครับ การฝึกฝนต้องบอกว่าเกาหลีใต้ในประเทศเกาหลีใต้เนี่ยดูสิครับ driving range คือสนามฝึกซ้อมเนี่ยเต็มไปหมดเลย ซ้อมกันทั้งวันทั้งคืนนะครับแล้วก็จะมีมืออาชีพมาฝึกอย่างเงี้ยครับฝึกกันตลอดเวลา เพราะฉะนั้นยิ่งฝึกบ่อยเท่าไหร่ วงยิ่งนิ่ง วงยิ่งแม่นกอล์ฟเป็นกีฬาการ perfect นะครับแล้วสนามกอล์ฟก็สวยงาม เวลาไปเล่นก็รู้สึกอยากจะเล่นมีแรงบันดาลใจ พวกนี้ทำให้นักกอล์ฟอยากเล่นมากขึ้น และอันที่สี่ครับปัจจัยที่สี่ ความสำเร็จนำมาซึ่งความสำเร็จนะครับความสำเร็จนำมาซึ่งความสำเร็จ อันนี้แปลว่าอะไร แปลว่าความสำเร็จของปักเซรี ความสำเร็จของใครต่อใครของนักกอล์ฟเกาหลีใต้ที่ชนะกันเยอะแยะมากมายเนี่ยยิ่งดึงดูดให้คนรุ่นใหม่เข้ามาแข่งขันกันนะครับวันนี้กอล์ฟ แอล พี จี เอ สำหรับผู้หญิงที่เป็นมืออาชีพเนี่ยนะครับจากเดิมมีการแข่งขันแค่ ยี่สิบสาม ทัวร์นาเมนต์นะครับวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสาม ทัวร์นาเมนต์และ สิบสี่ ทัวร์นาเมนต์ใน สามสิบสาม นั้นเป็นการสนับสนุนโดยบริษัทในเอเชียของเรานี่เอง ในเกาหลีใต้ท่านผู้ชมทราบไหมครับในแต่ละปีกอล์ฟผู้หญิงเนี่ยนะครับเขาจัดแข่งกัน เจ็ดสิบแปด รายการต่อปี รางวัลรวมทั้งสิ้นของ เจ็ดสิบแปด รายการนี้เท่าไหร่ทราบไหมครับ เจ็ดร้อย ล้านบาท รางวัลของกอล์ฟผู้หญิงนะครับแล้วเขาสร้างเด็กนี่คือรางวัลมหาศาลใครก็อยากได้เงินตรงนี้ แล้วเขาก็แบ่งเป็นสามระดับสำหรับเด็กๆนะครับแข่งชนะที่หนึ่งขึ้นมาแข่งระดับที่สองแล้วชนะแล้วแข่งระดับที่สามชนะก็จะส่งไปแข่ง แอล พี จี เอ ในเมืองนอก ทั้งสี่ปัจจัยนี้นะครับที่ทำให้นักกอล์ฟผู้หญิงเกาหลีใต้เขาเป็นเจ้าโลกอยู่ในทุกวันนี้ครับอันนั้นก็เป็นลักษณะการสร้างคน ที่เอามาฝากกันให้ทราบกันไว้ณตรงนี้เลยนะครับเอาละครับอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจเป็นเรื่องของ robot นะครับเป็นเรื่องของ robot เป็นเรื่องของหุ่นยนต์ผมจะพาไปดูโรงแรมแห่งหนึ่งไปดูเจ้าตัวนี้ครับว่าหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ตัวนี้คือหุ่นยนต์เนี่ยเขาถามว่าต้องการอะไรไหมนะครับ นะครับ แต่ละครับเริ่มเลยครับหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยถูกใช้งานในโรงแรมนะครับเนี่ยครับ เมื่อเราโทรศัพท์ลงไปสั่งพนักงานโรงแรมว่าเราต้องการขนมพนักงานโรงแรมก็จะจัดให้ขนมเอาเครื่องดื่มตัวนี้ก็จะวิ่งมาพอใส่ฝาข้างหน้าส่งปั๊บ หุ่นยนต์ตัวนี้เดินได้เองครับท่านผู้ชมครับ เดินไปนี่ขึ้นลิฟต์ได้เองด้วยนะครับ กดลิฟต์สั่งลิฟต์เองได้มันเป็นระบบอัตโนมัตินะครับแล้วไฟสีส้มๆม่วงๆที่เห็นเนี่ยนะครับคือไฟที่ทำให้รู้สึกว่าเดินแล้วไม่ชนอะไรอ้าวเคาะประตูไม่เคาะหรอกครับใช้โทรศัพท์อัตโนมัติเข้าไปเรียกเจ้าของห้องบอกอ้าวออกมารับได้แล้ว
Hello, your delivery has arrived.
นะครับเจ้าของห้องก็ออกมารับ ออกมารับปั๊บก็เปิด รับของไปนะครับเอาของไปเสร็จไม่ได้ลาเฉยนะครับก่อนจะลาต้องถามว่าผมทำงานดีไหมประเมินหน่อยอ่าประเมินว่าดียิ้ม bye bye หุ่นยนต์ตัวนี้ก็เดินกลับ นะครับเดินเรียบร้อยทั้งหมดนี้นะครับบอกว่าใช้เวลาไม่เกินสามนาทีจากจุดที่เราโทรศัพท์ลงไปสั่งพนักงานโรงแรมช่วงนี้จะรับเนี่ยตอนนี้แม้จะมีใช้ไม่มากอันนี้ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับอีกหน่อยหุ่นยนต์แบบนี้จะเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้เป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่เอามาฝากกันในวันศุกร์วันนี้นะครับเอาละครับจะลากันด้วยคำคมนะครับไปดูอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าตั้งใจจะทำงานไม่มีที่ไหนเหมาะสมกว่าจุดที่เราอยู่ตอนนี้หรือแปลกนัยยะหนึ่งก็คือว่าถ้าอยากจะทำอะไรสักอย่างอย่ารีรอให้ทำเลยเป็นคำคมของท่านประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่สิบหกครับอับราฮัมลินคอล์นนะครับ ครับนั่นก็คือทั้งหมดของรายการเที่ยงวันทันโลกกับผมเกษมสันต์วิกุลนะครับพบกันใหม่ในวันจันทร์สวัสดีครับ